ในปีที่ 999 แห่งศตวรรษที่ 41 ออร์คผู้ไร้เทียมทานที่ได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นโฆษกของกอกและมอกก็ได้มาถึงทางฝั่งตะวันตกของอัลตรามา 500 โลกณจักรวรรดิออร์คออกทาเลียส ซึ่งกองกำลังออร์คท้องถิ่นนั้นทำการตั้งหลักอยู่ที่นี่ทำการต่อสู้กับกองทัพไฮฟีดลิเวทานที่ใหญ่โตพอๆกัน ซึ่งกองยานไฮฟีดนั้นได้เข้าสู่สนามรบแม้แต่โลกศูนย์กลางของจักรวรรดิออร์คอย่างทางออกทาเลียนั้นก็ยังถูกล้อมไปด้วยเหล่าไทรานิดดังนั้นทางกัสกุลผู้ยิ่งใหญ่นั้นจึงได้นำกองทัพของเขาลงมาจากท้องฟ้าช่วยเหลือเหล่าออร์คทำการขับไล่ฝูงแมลงและด้วยความฉลาดเชี่ยวชาญด้านการรบที่เกินกว่าอายุของเขานั้น สามารถทำการบูรณะฟื้นฟูป้อมปราการในท้องถิ่น และรวมไปถึงเหล่าออร์คต่างๆในพื้นที่โดยรอบที่ได้ยินข่าวการมาถึงของทางกัสกุลนั้น ก็รีบเดินทางมาสมทบที่ออกทาเลียสมาร่วมแรงร่วมใจกันให้แก่ทางโฆษกของกอกและม็อกคนนี้ แต่พวกออร์คที่มารวมตัวกันที่นี่นั้น ทางกัสกุลนั้นได้ประกาศแผนใหม่ของเขาว่าออกทาเลียสนั้นจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางของเขา การต่อสู้กับเหล่าไทรานิดนั้นเป็นเพียงแค่เรื่องของชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าเขานั้นได้รับสารมาจากทางกอกและม็อกว่าเขานั้นจะต้องทำการเปิดตัวสงครามที่น่าตื่นเต้นและเพื่อสิ่งนี้เองจำเป็นที่ต้องทำการรวบรวมกองกำลังทหารมากยิ่งขึ้น และเขานั้นจะออกจากทางออสทาเลียสไปยังสนามรบอื่นๆ เพื่อที่จะให้ทางกองกำลังของเขานั้นเติบโตต่อไปอย่างแข็งแกร่งหลังจากที่ได้ยินเสียงเรียกทางกัสกุลนี่เองครับผมเหล่าออผิวสีเขียวจำนวนมากนั้นก็เริ่มตื่นเต้น ได้ออกเดินทางไล่ตามศาสดาผู้ยิ่งใหญ่อย่างทางกัสกุล และเมื่อเขาออกจากออสทาเลียสนี่เองจะทำให้กัสกุลนั้นได้มีกองยานออผิวสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และกองทหารนั้นก็ยังเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ในทางกลับกันแล้ว เหล่าผู้ที่ยังอยู่อาศัยในออฟทาเลียสนั้นก็ยังคงต่อสู้ต่อไปกับไทรานิดและต้องเผชิญหน้ากับฝูงแมลงที่คืบคลานเข้ามานะผมไฮฟีดเลเวทานที่เคยขับไล่ออกจากออฟทาเลียไปก่อนหน้านี้นั้นก็ได้ทำการส่งกิ่งก้านของมันนั้นไปยังดวงดาวอื่นๆในระบบดาวเคราะห์นี้เพื่อทำการเก็บรวบรวมชีวมวลและด้วยความฉลาดเกมโกงของเหล่าไทรานิดนี่เองครับผมพวกมันได้ทำการบุกโจมตีโลกที่มีการรักษาการของเหล่าออร์คจำนวนน้อยทำการเก็บรวบรวมชีวมวลให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะทำการต่อสู้กับออร์คผิวสีเขียวอีกครั้งหนึ่งแต่ในช่วงเวลาที่กองยานไฮฟีดที่ตอนนี้นั้นได้ทำการสะสมทรัพยากรสงครามเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีออกทาเลียนั้นก็ปรากฏว่าท้องฟ้าโดยรอบของพวกมันนะครับผมได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในช่วงปีที่ 999 แห่งศตวรรษที่ 41 ได้เกิดเหตุการณ์รอยแยกขนาดใหญ่ที่ฉีกกาแล็กซี่ทั้งหมดออกจากกันคลื่นแห่งความโกลาหลนั้นได้ทะลักออกมาจากมิติวาร์ปมันนั้นเป็นที่รู้จักได้ว่าการเกิดรอยแยกขนาดใหญ่เนี้ยมันนั้นเป็นภัยพิบัติอันเลวร้ายสำหรับมนุษยชาติแต่สำหรับพวกออร์นั้นพวกมันนั้นได้กลับมองต่างออกไปพวกออร์คผิวสีเขียวได้ทำการเปลี่ยนรอยแยกขนาดใหญ่ที่เป็นตัวแทนแห่งความเจ็บปวดและหายนะอันไม่มีที่สุดของมนุษยชาตินั้นมันน่าจะกลายเป็นเหมือนกับโรงเรียนฝึกสอนนะผมให้แก่เหล่าออร์คลูกกระจอกเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้นั้นกองทัพปีศาจนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วแล้วเทพของเหล่าออร์คนั้นกลัวว่าเหล่าออร์คลูกกระจอกนั้นจะเบื่อจึงได้ให้พวกมันนะผมทำการต่อสู้กับกองทัพปีศาจเพื่อความสนุกสนานนั่นเองโดยรวมแล้วผมพวกออร์คนั้นกลับมีความสุขมากทันทีที่ได้เผชิญหน้ากับรอยแยกขนาดใหญ่ซึ่งก็ทำให้เหล่าออร์คตัวเล็กลูกกระจอกต่างๆนะครับผมสามารถทำการฝึกฝนประสบการณ์แข็งแกร่งขึ้นได้เพราะเหตุการณ์นี้แต่สำหรับไทรานิดนั้นเหล่ากองทัพปีศาจจากมิติวาร์ปนั้นมันนั้นไม่ใช่ศัตรูใหม่สำหรับไทรานิดเพราะเมื่อไม่นานมานี้ในปีที่ 998 แห่งศตวรรษที่ 41 ณ ดาวเคราะห์ชาโดว์บริงเหล่าไทรานิดนั้นก็มีโอกาสเผชิญหน้ากับเหล่า Chaos Daemon เช่นเดียวกันโดยในช่วงสงครามไทรานิดครั้งที่ 3 กองทัพไฮฟีดเลเวทานนั้นได้ทำการค้นพบดาวเคราะห์ที่อยู่ภายใต้การครอบครองโดยอาณาจักรมนุษย์ซึ่งมันก็คือดาวเคราะห์ชาโดว์บริงโดยดาวดวงนี้ครับผมเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วทางอาณาจักรมนุษย์ได้ค้นพบกับอุปกรณ์สุดสยองขวัญจากยุคมืดแห่งเทคโนโลยีใต้ดาวดวงนี้ โดยอุปกรณ์นี้นั้นสามารถสร้างรอยแยกในอวกาศได้ทำการปลดปล่อยปีศาจนั้นสู่โลก โดยเจ้าหน้าที่ของทางจักรวรรดินะผมต้องการทำลายมันในตอนแรก แต่ความพยายามทั้งหมดของพวกเขานะครับผมกลับจบลงด้วยความล้มเหลว ด้วยเหตุนี้เองครับผมทางจักรวรรดิมนุษย์นั้นจึงได้ทำการส่งกองกำลังเกรไนท์และกองทัพแอสตามิลิทารัมนั้นมาประจำการอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วเพื่อที่จะทำการปกป้องและปิดผนึกรอยแยกนี้ แต่ในตอนนี้ครับผมดาวเคราะห์นี้นะกำลังถูกโจมตีโดยทางเลเวทาน เหล่าผู้พิทักษ์ณดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับผมต้องเผชิญหน้ากับฝูงทารานิดที่มาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและภายใต้การจุติอันท่วมท้นของเลเวทานนี่เอง ในที่สุดนะครับผมองครักษ์ของจักรวรรดินั้นก็ได้ถูกครอบงำทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเพราะยังกระตุ้นให้เกิดรอยแยกด้านหลังเหล่าเกรไนท์อีกด้วย และสิ่งนี้เองก็ทำให้อักษรรูนศักดิ์สิทธิ์นะครับผมบนอุปกรณ์โบราณนี้นั้นเปิดใช้งานในทันทีคลื่นปีศาจจากมิติวาร์ปขนาดใหญ่นั้นพุ่งออกมาจากรอยแยกที่ได้แผ่ขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ ปีศาจทั้ง 4 จากเทพครอนเนอร์เกิลซีดและก็ทางสลาเนตนั้นได้พุ่งออกมาปรากฏบนดาวชาโดว์บริงพวกปีศาจนะผมจงใจที่ทำการกลืนกินวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดที่นี่ แต่อย่างไรเสียก็ตามนะผมภาพที่อยู่ตรงหน้ากองทัพจากมิติวาร์ปนั้นก็มีแต่กองทัพทารานิดจำนวนนับไม่ถ้วน โดยที่โลกนี้ผมได้กลายเป็นรังของทารานิดแล้วซึ่งก็ได้มีคลื่นอะไรบางอย่างนะผมในคลื่นนี้จะถูกเรียกว่า Shadow in the Warp แพร่กระจายออกมาจากรังของพวกทารานิดทำให้เหล่าพวกอสูรจากมิติวาร์ปนั้นตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอ และตอนนี้ครับผมพวกทารานิดนั้นก็ได้ทำการกินซากศพของมนุษย์ทำให้ร่างกายของมนุษย์นะผมไม่มีดวงวิญญาณเหลือแล้วเมื่อเห็นนั้นเองผมเหล่าปีศาจจากมิติวาร์ปนั้นจึงได้แต่ทำตามความปรารถนาของตัวเองเท่านั้นโดยการต่อสู้แบบไร้กลยุทธ์ซึ่งศัตรูของพวกปีศาจ demon ในครั้งนี้ก็คือเหล่าทารานิดเพราะว่าหากไม่ทำการขับไล่เหล่าทารานิดไปได้แล้วก็พวกปีศาจนั้นก็จะไม่สามารถสัมผัสวิญญาณของมนุษย์ได้ ซึ่งสำหรับทางไฮฟ์มานะผมมันก็ได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่างในทวีปทางตอนเหนือของชาโดว์บริงซึ่งมันนั้นก็ได้มีอะไรบางอย่างเข้ามาทำการแทรกแซงพลังทางจิตของมัน แต่สิ่งนี้นะผมมันนั้นไม่ได้สัมผัสได้ถึงชีวมวลเลย ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ได้ใส่ใจมากนะกับเหตุการณ์นี้จนกระทั่งกองทัพภาคพื้นดินของทารานิดนะครับผมได้ถูกโจมตี เมื่อนั้นเองครับผมทางไฮฟ์มานะก็ได้ค้นพบสัตว์ประหลาดจากมิติวาร์ปปรากฏขึ้นบนดาวดวงนี้เหล่าปีศาจขึ้นจากปีศาจขนาดมหึมานับล้านนั้น ได้ขึ้นมาจากทางทวีปทางตอนเหนือทะลักออกมาจากทางป้อมปราการทั้งเหล่าปีศาจเทพคอนทำการโจมตีฝูงทารานิดฆ่าฟันต่อไปเหล่าปีศาจเทพเนอร์เกอร์นั้นก็ได้ทำการแพร่พิษกระจายไปทั่วทำการกัดกร่อนระบบนิเวศของทารานิดที่แพร่กระจายไปทั่วโลกปีศาจสคิวบัสของทางสลาเนตนะครับผมได้ทำการย่องเบาราวกับขนนกทำการเก็บเกี่ยวเลือดและเนื้อของสิ่งมีชีวิตต่างดาวในสนามรบอย่างสง่างาม และรวมไปถึงปีศาจของเทพซีดนะผมก็ได้ทำการปล่อยพลังจิตนั้นทำการแผดเผากองทัพไทรานิดและเมื่อไม่นานหลังจากการต่อสู้ครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นนะผมทางไฮฟ์มาได้ทำการตอบสนองในทันที เปิดการโจมตีตอบโต้ยานชีวมวลนะผมได้เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งของศัตรูทำการยิงสปอร์นะผมบดบังท้องฟ้า ในเวลาเดียวกันก็ยังทำการปล่อยกองทัพไทรานิดนั้นลงสู่พื้นดินอีกด้วยล้อมรอบทวีปทางตอนเหนือแผ่นดินของดาวดวงนี้นั้นกำลังสั่นสะท้านเพราะการกระทำของนักรบไทรานิดแต่อย่างไรเสียก็ตามผมสภาพแวดล้อมในสนามรบณตอนนี้นั้นก็เหมาะสำหรับเหล่าปีศาจเหล่าไทรานิดนั้นทำการเคลื่อนตัวผ่านหนองน้ำที่เต็มไปด้วยพิษเลือดที่เป็นพิษและรวมไปถึงถนนที่เต็มไปด้วยโคลนแม้ว่ามันจะติดกับดักอยู่บ้างแต่ก็สามารถเปิดการโจมตีได้แม้ว่าฝูงไทรานิดนะผมจะได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องแต่ไทรานิดนะผมก็ยังมีกลยุทธ์อีกมากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะผมมันนั้นไม่รู้จักความกลัวและทางไฮฟ์มานะก็ได้ค้นพบในไม่ช้าว่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเหล่านี้นั้นได้ออกมาจากมิติวาร์ปไม่สามารถแปลงเป็นชีวมวลได้ ดังนั้นนะครับผมเหล่าไทรานิดนั้นจะได้ขนานนามเหล่าปีศาจเหล่านี้ว่าเป็นศัตรูนักล่านะครับผมที่แข่งขันกันเพื่อที่จะแย่งอาหาร และในการต่อสู้ครั้งแรกของเหล่าปีศาจกับไทรานิดนั้น Hive Mind ได้ทำการส่งกองกำลังพิเศษเพื่อทำการสังหารและกลืนกินเหล่าปีศาจในความโกลาหลซึ่งกองกำลังพิเศษของไทรานิดนี่เองครับสามารถขโมยพลังของเหล่าปีศาจที่ได้รับมาจากพรและรวมไปถึงพิธีกรรมทางศาสนา โดยการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นการต่อสู้ที่เรียบง่าย มันน่าเป็นการแข่งขันกันว่าทรัพยากรบุคคลของฝ่ายไหนนั้นจะได้เปรียบและเสียเปรียบและเหล่าไทรานิดนะผมยังได้ค้นพบอีกว่าทางกองทัพปีศาจนั้นเป็นพวกมีความสามารถในการโจมตีระยะประชิดเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นพวกไทรานิดนะผมจะได้ทำการส่งหน่วยโจมตีระยะไกลออกมาเป็นจำนวนมากทั้งอาวุธไบโอพลาสมาระเบิดมีชีวิตและรวมไปถึงปืนใหญ่ไบโอพลาสมาและอาวุธหนักอื่นๆทำการโจมตีใส่เหล่าปีศาจจากมิติวาร์ปโดยอาวุธต่างๆมีชีวิตของทางไทรานิดนั้นต่างก็ประสานงานได้เป็นอย่างดีทางการโจมตีประสานงานกันแบบสมบูรณ์แบบปล่อยการยิงอันทรงพลังใส่กองทัพศัตรูกองกำลังปีศาจจำนวนมากและถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยอาวุธเหล่านี้จึงจำเป็นที่ต้องหลบหนีออกจากจักรวาลแห่งความเป็นจริงและในขณะเดียวกันทาง Hive Mind ได้คงสร้าง Ripper ออกมาอย่างต่อเนื่องโดยจะทำการใช้พลปืน4ตัวเพื่อทำการปราบปรามศัตรู1ตัวซึ่งเหล่ากองทัพปีศาจจากมิติวาร์ปก็ได้ถูกลุมโจมตีผู้พ่ายแพ้คนแรกนั่นคือปีศาจของเทพเนอร์เกิลทางซุปลูกกุดผู้ไร้มนทินนั้นโดยได้ทำการร่ายมนต์ที่ชั่วร้ายใส่ศัตรูของเขาแต่ทันใดนั้นเองครับผมตัวเขาเองก็ได้ค้นพบว่าตัวเขาเองนั้นไม่สามารถใช้พลังงานจากมิติวาร์ปได้เนื่องจากว่าทาง Hive Mind นั้นได้ระงับไว้เมื่อเห็นดังนี้เองครับผมทางกุสลัดกรุ๊ปนั้นจะได้ถูกลุมโจมตีโดยฝูงไทรานิดทำการฉีกชิ้นเนื้อของเขาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในขณะที่การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปนี่เองปีศาจตัวอื่นนั้นก็ได้ตระหนักเช่นเดียวกันว่าพวกมันนั้นเริ่มอ่อนแอแล้วปีศาจของเทพคอนั้นหลังจากได้ทำการสังหารเหล่าไทรานิดไปแล้วพวกมันนั้นตระหนักเลยว่าพวกมันนั้นไม่มีความสุขเลยเลือดที่หลั่งออกมาจากเหล่าไทรานิดนี้นั้นไม่ใช่เลือดของสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาอย่างแท้จริงเป็นเพียงแค่ร่างวิญญาณที่แปลกประหลาดเท่านั้นเหล่าปีศาจเทพเนอร์เกอร์นั้นก็ไม่ได้ปลดปล่อยโลกที่น่าอัศจรรย์เช่นเดียวกันเพราะว่ามันนั้นไม่มีผลมากนะเพราะฝูงแมลงเหล่านี้นั้นขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากได้มีการพัฒนาแอนติบอดีในการรักษาโรคอย่างต่อเนื่องมันน่าจะไม่มีประโยชน์อันใดในการต่อสู้ครั้งนี้เลยและต่อมาปีศาจเทพซีดนะผมก็ได้ถอนตัวไปในที่สุดแล้วผมก็เหลือแต่ปีศาจเทพคอและปีศาจทางซาลาเนตเท่านั้นที่ทุกคนทำการโจมตีอย่างบ้าคลั่งใส่ทางฝูงไทรานิดเมื่อทาง Hive Mind ได้เข้าใจกลยุทธ์และยุทธวิธีของเหล่าปีศาจเหล่านี้นะครับผมจะได้ส่งแมลงระเบิดแล้วผมไปทำการจัดการกับพวกมันและเมื่อปีศาจเหล่านี้ผมได้ถูกขับไล่กลับไปยังมิติวาร์ปนั้นประตูที่ปลดปล่อยพวกมันออกมาซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์จากเทคโนโลยีโบราณนะครับผมก็ได้พังทลายเช่นเดียวกันไทรานิดนั้นได้รับชัยชนะในศึกสงครามที่ชาโดว์บริงแต่การต่อสู้กับเหล่าปีศาจนะผมก็ทำให้เหล่าไทรานิดนั้นเสียเปรียบเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าทาง Hive Mind นั้นไม่สามารถควบคุมฝูงไทรานิดนั้นเข้าไปยังมิติวาร์ปได้เนื่องจากว่าฝูงไทรานิดผมไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยจากการต่อสู้กับศัตรูจากมิติวาร์ปมันนั้นไม่มีการรีไซเคิลชีวมวลและในขณะที่รอยแยกขนาดใหญ่เปิดขึ้นเองการลุกลามของปีศาจก็กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งกาแล็กซี่และเพื่อที่จะแข่งขันกับนักล่าอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อแย่งเหยื่อทาง Hive Mind นั้นต้องเรียนรู้ในการปรับตัวอย่างรวดเร็วกองยาน Hive Fleet โคนอสนั้นคือหนึ่งในแผนการที่เหล่าฝูงไทรานิดนั้นจะต่อสู้กับพวกมิติวาร์ปซึ่งเรานั้นจะสังเกตได้เลยว่ากองยาน Hive Fleet โคนอสนั้นมีขนาดหนามากซึ่งจะช่วยเหล่าไทรานิดนั้นสามารถทะลุผ่านเงามืดแห่งมิติวาร์ปได้สามารถดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาจากจิตวิญญาณที่อยู่รอบข้างโดยตรงได้เพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งแก่ตัวเองแต่ผลกระทบของ Shadow in Warp การพลังทางจิตของทาง Hive Fleet โคนอสนั้นมันน่าจะส่งผลกระทบเป็นระยะและเมื่อเทียบกับฝูง Hive Fleet อื่นๆแล้วพวกมันนั้นถือว่ามีขนาดเล็กกว่ามากและภายใต้อิทธิพลของ Hive Fleet โคนอสนี้นั้นทำให้อิทธิพลของปีศาจจากมิติวาร์ปบางตัวและผมได้ถูกกำจัดออกไปทันที ในขณะที่กองยาน Hive Fleet นั้นกำลังเข้าใกล้รอยแยกจากมิติวาร์ปก็จะทำให้รอยแยกนี้นั้นมีขนาดเล็กลงเช่นเดียวกัน และเพื่อต่อสู้กับกองทัพปีศาจ Hive Fleet โคนอสนั้นชอบการโจมตีระยะไกลพวกมันได้ทำการใช้ปืนที่มีชีวิตจำนวนมากโจมตีระเบิดชีวภาพที่แม่นยำเพื่อทำลายศัตรูโดยโคนอสนั้นผมจะทำการต่อสู้ก็ต่อเมื่อพวกมันนั้นประเมินแล้วว่าพวกมันนั้นมีโอกาสที่จะชนะได้เท่านั้น และเมื่อเกิดการต่อสู้ระยะประชิดในขณะต่อสู้นี่เองฝูง Hive Fleet โคนอสนั้นจะทำการรีไซเคิลศพบางส่วนนะผมได้อย่างมีประสิทธิภาพทำการแปลงมันให้กลายเป็นชีวมวลสำหรับไทรานิดและสิ่งนี้นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจัดการเมื่อต่อสู้กับกองทัพปีศาจเพราะว่าไม่สามารถรับชีวมวลจากอีกฝ่ายได้ ซึ่งนักวิจัยจากจักรวรรดิมนุษย์บางคนนะผมได้ค้นพบว่ากองยาน Hive Fleet โคนอสนั้นแล้วก็ว่ามันนั้นมีปฏิสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันกับกองยาน Hive Fleet เลเวทานที่ใหญ่กว่า และรวมไปถึงกองยานบางส่วนของ Hive Fleet เลเวทานนั้นก็จะปรากฏขึ้นหลังจากที่กองยาน Hive Fleet โคนอสนั้นได้ทำการพิชิตดวงดาวบางส่วนได้แล้วทำการเก็บชีวมวลกักตุนไว้ในนั้นแทนที่จะนำชีวมวลนั้นกลับมาใช้ใหม่ในทันที โดยคาดการณ์ว่าชีวมวลที่มันนั้นเก็บไปนั้นมันน่าจะกลายเป็นเสบียงที่ทางเลเวทานนั้นทิ้งให้แก่ทาง Hive Fleet โคนอสเพราะทาง Hive Fleet โคนอสนั้นจะต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตจากมิติวาร์ปมาเป็นเวลานาน ไม่สามารถกู้คืนชีวมวลได้เพียงพอ และนี่เป็นวิธีเดียวที่สามารถเติมเต็มกองกำลังที่สูญเสียไปได้โคนอสได้ทำการร่วมมือกับทางเลเวทานเคลื่อนตัวอย่างช้าๆสู่ขอบของรอยแยกขนาดใหญ่ โดยเป้าหมายของพวกมันของผมนั่นก็คือมุ่งความสนใจไปที่ระบบดาวเคราะห์ที่ได้ถูกลุกลานโดยความโกลาหล โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเคราะห์นะผมที่ทาง Hive Mind นะคิดว่ามันน่าจะเป็นการขัดขวางความก้าวหน้าของทาง Hive Fleet อื่นๆแน่นจากมนุษย์ได้มีคนเคยแนะนำว่าคุณสามารถลองสร้างมิตรภาพกับกองยาน Hive Fleet ที่เชี่ยวชาญในด้านการรบกับความโกลาหลได้ แต่ข้อสันนิษฐานดังกล่าวนะผมก็ได้การพิสูจน์ในไม่ช้าว่ามันนั้นไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าทาง Hive Fleet โคนอสนั้นหิวอยู่ตลอดเวลา และมันนั้นก็จะทำการเรื่องชั่วร้ายทุกครั้งที่มันนั้นมีโอกาส และมีโอกาสที่ฝูงโคนอสนั้นจะทำการโจมตีใส่ผู้คนตามท้องถนนด้วยสำหรับอาณาจักรมนุษย์แล้วในสายตาพวกมันนั้นก็ดูเปราะบางเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเองครับผมก็ได้มีการสังเกตว่าฝูง Hive Fleet โคนอสนี้นั้นมักจะถูกดึงดูดโดยเหยื่อที่มีพลังจิตอันทรงพลัง ซึ่งก็ไม่มีความชัดเจนว่าลักษณะเฉพาะของทางโคนอสนี้มันนั้นเป็นอย่างไร มันนั้นสามารถดูดซับชีวมวลในจิตใจได้หรือเปล่า หรือว่าพวกมันเพียงแค่ต้องการกำจัดภัยคุกคามจากเหล่าปีศาจจากมิติวาร์ปแต่บัดนี้รอยแยกนั้นได้แผ่ขยายอย่างใหญ่โต มันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ศักยภาพแห่งพลังจิตของแต่ละเผ่าพันธุ์นั้นได้รับการเสริมประสิทธิภาพมาเป็นอย่างดี และนี่ถือว่ามันนั้นไม่ใช่ข่าวดีเลย และในสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในจักรวรรดิออฟทาเลียสนั้นเหล่าออสและเหล่าทารานีนั้นก็ยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดทำการวิ่งเข้าออกรอยแยกขนาดใหญ่เป็นว่าเล่น โดยในตอนนี้ครับผม Chaos Warband ของเทพคอนจาก Chaos Space Marine World Eater จากทางสกาลฮันนั้น เขานั้นก็ได้นำเหล่าสาวกของเทพคอนจำนวนมากทั้งกองกำลังดาร์คเมคานิคัสและกองทัพปีศาจทำการบุกโจมตีออกทาเลียสเริ่มต้นสงครามครูเสดอันนองเลือดกับผู้กลืนกินแห่งจักรวาล โดยทางวอดก้าบัตไพรส์จะเป็นผู้นำในการโจมตีศูนย์กลางของจักรวรรดิออกออกทาเลียสด้วยตัวเอง และนั่นเป็นสถานที่ทาง Hive Fleet เลเวทานนั้นก็กำลังมุ่งหน้าไปเช่นเดียวกัน ซึ่งเหล่า Hive Fleet เลเวทานนะผมก็ได้บังเอิญพบเจอกับกองทัพโกลาหลด้วยเช่นเดียวกัน โดยผู้ฝูงไทรานิดนะผมจำเป็นที่ต้องหยุดยั้งปีศาจเหล่านี้ เพราะเนื่องจากว่าทันทีที่พวกเขานั้นไปที่ออกทาเวียแล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนทางชีวมวลได้ดังนั้นทาง Hive Fleet นะผมจะได้ทำการเปิดฉากโจมตีใส่กองทัพ Chaos แต่อย่างไรเสียก็ตามนะครับผมเหล่า World Eater นั้นก็สามารถบุกเข้ามาโจมตีภายในระบบดาวเคราะห์นี้ได้อยู่ดีและทำการนองเลือดกับการต่อสู้กับเหล่าออร์คเพื่อสร้างความพอใจให้แก่เทพคอน และก็ได้มีโอกาสและผมที่ทางวอดก้านั้นจะสามารถเลื่อนขั้นไปสู่ Demon Prince ได้สำเร็จวอดก้าผู้ทรงพลังนั้นได้ทำการสั่งการกองทัพทำการโจมตีใส่จักรวรรดิออร์คณดาวเคราะห์แห่งความโกลาหลที่มีชื่อว่าดามอลซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นเหล่าออร์คผิวสีเขียวกับเหล่ากองทัพไทรานิดนั้นเคยทำสงครามกันมาอย่างยาวนานตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งทรัพยากรของเผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสองนะผมต่างก็มีจำนวนมากขึ้นเท่ากันเหล่าสปอร์ของเหล่าออร์คนั้นไม่มีวันสิ้นสุดและรวมไปถึงการกลืนกินชีวมวลของทางไทรานิดนั้นก็ทำให้มหาสมุทรของดาวดวงนี้นั้นกลายเป็นหุบเหวลึกแห้งเหือดย้อมมันให้กลายเป็นสีแดงเข้มพื้นดินและป่าไม้ที่นี่ผมได้ถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่จำนวนนับครั้งไม่ถ้วนจนแทบจะกลายเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดแล้วและในสายตาทางวอดก้านะผมที่นี่ก็คือสวรรค์แห่งสงครามดาวดวงนี้นั้นพวกเขานั้นจะสามารถได้รับธาตุออร์คมากยิ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันกองทัพแห่งความโกลาหลเหล่านี้นั้นก็จะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีเพิ่มเติมจากเหล่าไทรานิดอีกด้วยหลังจากที่รอยแยกขนาดใหญ่นั้นได้เปิดออกไพมานั้นได้กลับมามนุษยชาตินั้นก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งศตวรรษที่ 42 ยุคแห่งความไม่ย่อท้อ Indomitus Era และในที่สุดตอนนี้ผมจักรวรรดิมนุษย์นั้นก็ได้ทำการสะสมทรัพยากรเพียงพอที่จะจัดการกับภูมิภาคออฟทาเลียสที่วุ่นวายมากขึ้นทุกวันได้แล้วเจ้าที่ฝ่ายยุทธศาสตร์ของทางจักรวรรดินะผมต่างก็มีแนวคิดต่างๆกับเรื่องนี้ในที่สุดนะผม Inquisitor จากออโดเซนอสอย่างทางนาเชียซาฮันเซนก็ได้ทำการเสนอแผนการนะครับผมโดยจะทำการส่งกองทัพจักรวรรดินั้นตั้งแนวป้องกันทรงกลมที่ชายแดนของจักรวรรดิออทาเลียสแห่งนี้ขนาดของมันนั้นจะใกล้เคียงกับทาง sector ของทางจักรวรรดิทุกพื้นที่นั้นจะได้รับการกระตุ้นและกลายเป็นส่วนหนึ่งของแนวป้องกันและรับการสนับสนุนทางทหารอย่างหนักโดยโลกเหล่านี้จะถูกเรียกว่า Warden Planet โดยโลกที่อยู่ภายนอกณชายขอบของออทาเลียสแห่งนี้นั้นจะได้รับการปกป้องและจะปล่อยให้โลกภายในจักรวรรดิออทาเลียสนั้นปล่อยให้พวกมันนั้นจัดการกันเองโดยระบบแนวป้องกันนี้ผมจะถูกเรียกว่า Cordon Imperiata โดยในช่วงแรกนะผมแผนการของซาฮันเซนนั้นได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากหลายๆคนโดยกล่าวว่าทางซาฮันเซนนั้นก็เป็นคนประเภทเดียวกับทางฟิดัสคิปแมนผู้เริ่มสงครามครั้งนี้เป็นคนที่โหดร้ายพอๆกันโดยทางซาฮันเซนนะผมก็ได้ตอบกลับไปว่าระบบดาวเคราะห์ที่ได้ทำการจัดแนวป้องกันนี้นั้นหลังจากที่ทำการตรวจสอบแล้วมันน่าจะตกอยู่ในมือของพวกออหรือไม่ก็ไทรานิดในเร็วๆนี้ทางจักรวรรดินั้นไม่จำเป็นต้องสูญเสียกองกำลังไปในดาวเคราะห์ดวงนี้เพียงแค่ต้องการอพยพบุคลากรสำคัญกำลังทหารและทรัพยากรอื่นๆออกไปตอนนี้สงครามในออกทาเลียสนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดของจักรวรรดิมนุษย์ที่ต้องทำก็คือพยายามควบคุมขนาดของเขตสงครามนี้ป้องกันไม่ให้มันนั้นขยายตัวออกเพราะการที่มนุษย์ต่างดาวสองเผ่าพันธุ์นั้นทำสงครามกันย่อมต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะอย่างแน่นอนดังนั้นพวกเรานั้นจึงจำเป็นที่ต้องทำการทุ่มเทกำลังทั้งหมดเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้เมื่อเห็นไปเช่นนี้เองผมแผนการป้องกันอันแข็งแกร่งของทางซานเส้นนั้นจะได้รับการปฏิบัติในที่สุดกองกำลังทหารจักรวรรดิจำนวนมากนะผมถูกย้ายไปยังภูมิภาคออกทาเลียสนอกจากนี้ยังรวมไปถึงกองกำลังอีกมากมายของไพมาริ space marine ของทางกาลิมานอีกด้วยและเพื่อที่จะสร้างให้ดาวเคราะห์ที่เป็นเขตกักกันนั้นกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกทิ้งร้างที่สามารถวางแนวป้องกันที่ไม่สามารถทำลายได้อย่างลับๆนั้นเจ้าหน้าที่ของทางจักรวรรดินะครับผมได้ทำการเข้ารับบุคลากรระดับสูงของทางจักรวรรดิที่สำคัญในตอนกลางดึกและรวมไปถึงกองกำลังที่ประจำการอยู่ในดาวเคราะห์ต่างๆนั้นทำการอพยพออกไปภายใต้คำสั่งการเคลื่อนกำลังฉุกเฉินซึ่งแน่นอนครับผมว่าก็ได้มีคนบางคนที่ไม่อยากออกไปเช่นเดียวกันพวกเขานั้นรู้สึกเป็นเกียรติและปฏิเสธที่จะออกไป ตัดสินใจเรียบการอยู่ปกป้องโลกของพวกเขาจนตัวตาย โดยคนที่กลัวตายและผมก็ได้ทำการใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อติดสินบนซื้อทางรอดให้แก่ตัวเองกล่าวโดยสรุปว่าผมก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ว่าเหตุไฉนทำไมถึงต้องละทิ้งดวงดาวของพวกเขา และในตอนนี้แนวป้องกันอันแข็งแกร่งนั้นก็ได้ถูกจัดตั้งขึ้นแล้ว และบทบาทสำคัญอีกประการหนึ่งของแนวป้องกันนี้ครับผมนั่นก็คือมันจะเป็นการรักษาสมดุลระหว่างอำนาจของทั้งสองฝ่ายที่ทำสงครามกันในออฟทาเลียส และเมื่อออฟผิวสีเขียวกับกองทัพทารานิดนั้นมีความแข็งแกร่งมากจนเกินไปกองกำลังของจักรวรรดิมนุษย์นั้นก็จะดำเนินการเปิดฉากการโจมตีกองกำลังต่างดาวในพื้นที่แบบกระทันหัน และเมื่อกองทัพต่างดาวนั้นมีจำนวนลดลงพวกกองทัพจักรวรรดิมนุษย์นั้นก็จะถอยกลับไปในทันที และด้วยวิธีนี้เองจะทำให้ทางจักรวรรดิมนุษย์นั้นได้รับกำไรกลับมาโดยที่เสียต้นทุนต่ำที่สุดอยู่ให้มั่นคงและนานที่สุดท่ามกลางสถานการณ์วุ่นวายที่ออฟทาเลียสซึ่งทางนาเซียซานเส้นนั้นได้ค้นพบอีกว่าเนื่องจากการขยายตัวของรอยแยกขนาดใหญ่พลังงานที่ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มออฟผิวสีเขียวและรวมไปถึงอิทธิพลของชาโดว์อินดิวาของทารานิดนั้นทำให้เกิดสัญญาณรบกวนในพื้นที่โดยรอบนั้นรุนแรงอย่างมากการสื่อสารภายในแนวป้องกันที่เป็นไปอย่างราบรื่นนั้นหาได้ยากมากหากโลกในแนวป้องกันทรงกลมนี้นั้นอยากติดต่อกับอีกซีกโลกหนึ่งแล้วก็การสื่อสารนั้นจะเป็นที่ต้องฝ่าเข้าไปอย่างแนวป้องกันทรงกลมพูดง่ายก็คือก้าวเข้าสู่จักรวรรดิออกออกทาเลียสโดยตรงนั่นเองดังนั้นผมจะได้มีระบบดาวเคราะห์หนึ่งที่ทางจักรวรรดิมนุษย์นั้นได้ประกาศว่ามันนั้นไม่ได้เป็นระบบดาวเคราะห์ที่ได้สูญหายโดยระบบดาวเคราะห์นี้ผมมันนั้นจะถูกเรียกว่าซิกมาอัลทารีโดยระบบดาวเคราะห์นี้ผมมันนั้นเป็นดินแดนของกลุ่มเมคานิคัสที่ตอนนี้ได้รับการเสริมกำลังโดยกองทัพจักรวรรดิและกลายมาเป็นหนึ่งในแนวป้องกันและมันนั้นยังเป็นระบบดาวเคราะห์ที่จะเป็นศูนย์กลางในการสร้างเครือข่ายระบบสื่อสารที่สามารถครอบคลุมทั่วทั้งแนวป้องกันทรงกลมนี้ได้และถ้าหากว่าได้มีดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งในระบบป้องกันได้ถูกลุกลานอาศัยเพียงแค่เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของผู้คนเท่านั้นทางซิกมาอัลทารีนั้นก็สามารถตรวจสอบได้และทำให้กองทัพจักรวรรดินั้นสามารถตอบสนองต่อเสียงกรีดร้องของมนุษยชาติที่กำลังจะตายได้เพื่อที่จะทำการคาดการณ์การกระทำของเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่สำคัญโดยในจักรวรรดิมนุษย์นั้นผมก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ตั้งคำถามกับทางซาฮันเซนผู้บัญชาการบางคนนั้นเชื่อว่าอัตราการเติบโตของกองทัพมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้นั้นมันนั้นเกินขีดจำกัดที่แนวป้องกันนั้นจะสามารถรับได้ไปแล้วแม้ว่าแนวป้องกันที่ไม่แตกสลายนี้นั้นจะได้ถูกวางไว้อย่างคร่าวๆเท่านั้นแต่อย่างไรเสียก็ตามตามหลักการแล้วมันก็ถือว่าเป็นแนวป้องกันที่ไม่ค่อยดีนักยังไม่ถึงครึ่งของสิ่งที่คาดการไว้แต่มันนั้นก็ยังดีกว่าที่จะนั่งอยู่เฉยๆรอความตายจะดีกว่าถ้าเกิดว่าได้ทำการใช้ความคิดริเริ่มในการทำลายศัตรูก่อนที่มันนั้นจะได้แพร่กระจายแต่ทางซานเส้นนั้นได้เชื่อว่าการเคลื่อนไหวที่หุนหันพลันแล่นเช่นนี้นั้นอาจนำหายนะมาสู่ทางจักรวรรดิได้มันน่าจะทำให้สูญเสียกำลังทหารไปมากมายในการโจมตีที่สิ้นหวังซึ่งทางซานเส้นนั้นก็ได้วิจารณ์การกระทำของทางคลิปแมนมาโดยตลอดเธอนั้นไม่เชื่อเลยว่าออฟผิวสีเขียวกับทางไทแลนด์นี้นั้นจะตายไปด้วยกันแต่เรื่องก็มาถึงขั้นนี้แล้วการกระทำอันไม่รอบคอบเพียงครั้งเดียวก็อาจจะเป็นไปได้สูงมากที่จะลากทั้งจักรวรรดินั้นเข้ามาสู่สถานการณ์ที่ไม่สามารถแก้ไขกันได้แทนที่พวกเรานั้นจะมาทำการทะเลาะกันพวกเรานั้นควรที่จะรวมกันเป็นหนึ่งจะดีกว่าเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ระบบการป้องกันทรงกลมนี้ให้มากยิ่งขึ้นและในขณะนี้สิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุดนั้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วไม่จำเป็นที่ต้องให้กองทัพจักรวรรดิมนุษย์นั้นเป็นผู้เปิดพวกออฟผิวสีเขียวที่แต่เดิมนั้นเคยอยู่ออกทาเวียและเหล่าทารานีนั้นก็เริ่มมุ่งสู่แนวป้องกันอันทรงพลังแล้วและการบุกโจมตีดินแดนที่เรียกว่าเฮาคาลิส Subsector ที่เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ Warden Planet เหล่าศัตรูนั้นก็กำลังฝ่าเข้ามาและในคลื่นมนุษย์ต่างดาวที่กำลังพุ่งเข้ามาโจมตีใส่พวกเขานี่เองผู้คนที่กำลังป้องกันนั้นผมก็ยังพบเห็นศัตรูแห่งความโกลาหลอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ผมสถานการณ์ในออกทาเลียสนั้นก็กำลังแย่ลงเรื่อยๆ
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ